ตอนนี้นะครับเรา อยู่ที่ด่านสากลนาเภาครับ รอยต่อระหว่าง ประเทศลาวกับเวียดนามครับทริปวันนี้ครับเราเดินทางไปที่เมืองกวงบิงครับ เพื่อ ร่วมแข่งขันกวงบิง International Marathon สองพันยี่สิบสี่ ครับ วันนี้เราเดินทางออกจากนครพนมมาได้ราวๆเกือบ ร้อยเกือบสองร้อยโลแล้วครับ โดยมากับกรุ๊ปทัวร์ ที่เป็นนักวิ่งจากนครพนมครับ บรรยากาศนะครับหน้าด่าน สกลนาเภาที่จะข้ามไปสู่ชายแดน เวียดนามครับ นี่ครับ
มาเผามาเพิ่นบ้านอะไรด่านอะไร
ด่านสกลนาเภา
หน้าเผา
ครับ เนี่ยครับ ด่านสากล นาเภา
ลงครับ
อันนี้ก็ แลกตังครับจากเงินบาทเป็นเงินดอง อันนี้คือพันห้า ก็จะเป็นเงินดองได้ทั้งหมด จะเป็นสองแสน แบงค์สองแสนนะครับ
Ờ cho bố một số đây. Dần lại mua rất nhiều đấy.
ไปลานซี
อะไรนี่ผมก็ไม่รู้ สองแสน
อ่า สี่แสน หกแสน
แปดแสน แปดแสนห้า เฮ้ยอันนี้อีกนี่แปดแสนล้านหนึ่งก่อน
ครับ
ล้าน
ล้าน
ล้านหก
ล้านหก
อืม
เงินไทย หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้หนึ่งล้านหกแสน นี่ล้านหกหมื่น
เออล้านหก
ล้านหกหมื่น ล้านหกหมื่นเป็นเงินไทยเออเป็นเงินดองได้ล้านหกหมื่นพันห้า อันนี้ของพี่ปู้ได้เท่าไหร่ครับแลกไปสองพันได้เท่าไหร่
ได้ล้านสี่
เนี่ยล้านสี่
ล้านห้านี่แหละ
ล้านสี่ล้านห้า
ล้านสี่กว่าเลย
ได้แล้วบอกอันนี้ป๋าก็แลกไปแล้วครับนี่ป๋า ได้แล้ว เสร็จแล้ว ซิม ส่วนซิมเติมเน็ตก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
นี้ แล้วก็ทำบอกแล้วก็ต้องว่ากัน เอาเงินก่อน
นี่พี่จูครับพี่จูมีลงยี่สิบเอ็ดนะครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดโอเคเดี๋ยวเจอกัน
แต่ว่าเขาออนครับ
เจ็ดบนระบบ
เห็นว่าเราตัว
อันนี้เป็นด่านนาเภานะครับที่อยู่ฝั่งของเวียดนามแล้วครับ เรากำลังจะเดินทางต่อ
มานี่ปัญหา
อันนี้ สมาชิกร่วมทริปครับ เห็นรถที่เป็นรถจาก กรุ๊ปทัวร์เราก็จะน่าจะเอากระเป๋ามาตรวจครับ ตรวจกระเป๋า อ๋อ
สแกนอยู่นี่แล้วก็ออกไปถ่ายที่หน้าบ้าน
อ๋อ
สแกนอยู่นี่แล้วออกไปแจกอยู่นี่
ก็จะเป็นเอากระเป๋า
เอาลงมาบ้านนี่
กระเป๋าไปสแกน
อ่ะอย่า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 
ตอนนี้อยู่ที่งานก๋วงบิง International Marathon สองพันยี่สิบสี่ ครับ มากับทีมวิ่งนครพนมนะครับ วันนี้มารับ bib กัน ผมมีภารกิจที่ตอนนี้ก็ต้องรอเรื่องการเปลี่ยนแปลงข้อมูลครับ พอดี มาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะมางานนี้นะครับ เพราะว่า อ่าเรา เราไม่ได้ตั้งใจมา เพราะว่ามัน มีเผอิญมีเพื่อนๆนักวิ่งถอนตัว ด้วยจากป่วยครับไม่ได้มา เราก็เลยรับ bib ต่อมา แล้วทีนี้เราก็เข้ามารับ bib ก็เลยประสานกับทางผู้จัดเพื่อที่จะเปลี่ยนข้อมูลนะครับ เหมือนกับที่บ้านเรา ที่สามารถเปลี่ยนข้อมูลได้ ตอนนี้กำลังรอให้ผู้ประสานงานของ โรงแรมที่เรามาพักครับ ให้ช่วยไปประสานงานเรื่องการเปลี่ยนข้อมูลให้ ก็รอลุ้นไปด้วยกันครับว่าโอกาสจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ งานถือว่าเป็น international นะครับ น่าจะมีต่างชาติที่เป็นผิวสีมามาเยอะพอสมควรครับพรุ่งนี้ แต่ว่า ก็รอลุ้นครับว่า โอกาสที่จะเปลี่ยน bib ได้หรือไม่นะครับ การบริหารจัดการดีครับ ที่นี่รับ bib เป็น คิว อาร์ code นะครับ ใช้ คิว อาร์ code ในการรับ bib แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปสแกน ดูเช็คชื่อได้ตรงนั้นครับ ก็ ความคืบหน้าก็มีโอกาสเปลี่ยนได้นะครับ bib กำลังรอรอข้อมูล นี้ วุ่นวายกันน่าดูครับ นี่คือผู้ประสานงานให้เราครับผู้จัดการ โรงแรมที่เราเข้าไปพักครับ ดูแลดีมากครับ เขาลง สี่สิบสองด้วยนะครับตรงนี้เสื้อขาวที่เดินไปครับ เรามาเราต้องได้วิ่งสิ <laughs> อันนี้พี่ปูครับ
ได้วิ่งอยู่แล้ว
พี่ปูมาลง
มาสมัครหน้างานเลย
สิบโลหน้างานเลยนะครับเนี่ยครับเวียดนามก็สมัคร
เขาเบิ่งดู
นี่กำลังกำลังดูข้อมูลในการสมัคร
จำได้บ่อีเมลเจ้า จำได้สันทยา
นี่คือบรรยากาศงานก๋วงบิงห์ International Marathon สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับ เป็นช่วงที่นักวิ่ง ทั้ง สี่ระยะนะครับ กำลังทยอยเข้าเส้นชัยเป็นเป็นกลุ่มท้ายๆครับ แต่ว่ามาราธอนนี้น่าจะยัง ยังมีนักวิ่งที่ยังอยู่ในเส้นทาง อีกพอสมควรครับ เพราะว่ามาราธอนปล่อยตีสอง อาตีสามนะครับโทษทีครับ มาราธอนตีสาม half ตีสี่ มินิตีห้าแล้วก็มี สี่จุดห้า สี่กิโลครับไม่ใช่ สี่จุดห้า สี่กิโล น่าจะประมาณ ปล่อยไล่เลี่ยกันกับ อ่ามินิครับ วันนี้ครับผม มาวิ่งถึงก๋วงบิงครับก็ผลงานก็ถือว่า ติด top สามของกลุ่มห้าสิบปีครับแต่ว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นที่หนึ่งกลุ่มอายุครับ เพราะว่าเขาแบ่ง หนึ่ง สอง สาม เป็นห้าสิบ up ขึ้นเลยนะครับเป็นห้าสิบบวกครับ ไม่มีกลุ่มหกสิบ ซึ่งก็มีพี่จู้อีกคนหนึ่งครับหกสิบแกหกสิบ หกสิบสามแกก็ติด top สามแต่น่าน่าต้องไปดูตอนที่เขาแจกรางวัลครับให้รางวัลว่ามันจะ รางวัลจะแบ่งออกมายังไงนะครับเพราะทุกคนได้สังเกตดูจะเป็น top สามทั้งหมดเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลานเหมือนกับเป็นลานจัดกิจกรรมแล้วก็ลานอนุสรณ์สถานของ ทางเมืองกวงบิงครับ น่าจะเป็น บุคคลสำคัญของประเทศนะครับ เป็นอนุสรณ์สถานครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันครับ นักวิ่งเยอะมากครับถือว่าล้นหลามเลย ไม่ต่างกันกับงานบ้านเรานะครับ
Vâng, ở lứa tuổi trên năm mươi này chúng ta có các vận động viên đã hoàn thành rất xuất sắc cự ly của mình. Tất cả đều hoàn thành dưới hai giờ. Chúng tôi xin mời các vận động viên ta sẽ đứng lên bục ạ. Và sau đây chúng tôi xin trân trọng kính mời ông Trần Khánh Cường, Phó Bí thư Tỉnh đoàn Quảng Bình sẽ lên trao giải cự ly Half Marathon hai mươi mốt ki lô mét dành cho nhóm tuổi từ năm mươi trở lên.
Và một lần nữa chúng tôi xin trân trọng cảm ơn ông Trần Khánh Cường, Phó Bí thư Tỉnh đoàn Quảng Bình và xin chúc mừng các vận động viên của cự ly Half Marathon nhóm tuổi từ năm mươi trở